สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งกับรายการสาระดีกีฬาดัง รายการที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลกกีฬา แบบครบเครื่อง เข้มข้นและเข้าใจง่าย วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามการแข่งขันฟุตบอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ในศึกอาเซียน U19 Girls Championship 2025 ซึ่งกำลังเข้มข้นขึ้นทุกขณะ โดยในนัดที่ 2 ของกลุ่ม B ทีมชาติไทยหญิง U19 ของเราต้องพบกับทีมชาติมาเลเซีย และนี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ถูกส่งลงสนามในเกมนี้ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูหมายเลข1อาทิมาบุญประกันภัย ผู้ที่โชว์ฟอร์มเหนียวแน่นในนัดก่อน แล้วยังคงได้รับความไว้วางใจให้เฝ้าเสาในแมตช์สำคัญนี้อีกครั้ง ถัดมาคือผู้เล่นในแนวรับ ประกอบด้วย หมายเลข 5 มานิตาน้อยเวท หมายเลข 6 พิญญาพัฒน์กลิ่นคล้าย และกัปตันทีมหมายเลข 7 ริญญาพัฒน์มูลดง รวมด้วยหมายเลข 20 ปาริชาทองออง ทั้ง 4 คนนี้พวกเขาจะรับหน้าที่คุมแนวรับให้แน่นหนา พร้อมกับป้องกันเกมรุกจากสาวมาเลให้ได้มากที่สุด หันมาดูแดนกลาง หมายเลข 8 รสิตาเถาเบา หมายเลข 10 กุลิศราลิมปวนิชและหมายเลข 13 ปรีชากรเครือชื่นชม 3 ประสานที่ทำผลงานได้ดีในเกมแรก พร้อมประสานงานเกมรุก และเชื่อมโยงกับแนวหน้าอย่างลงตัว ส่วนในแนวรุกล่าตาข่าย หมายเลข 9 รัฐวลินอินทรบำรุง หมายเลข 11 พัชรากรคูเชื้อ และหมายเลข 16 ณชนกโกศลศักดิ์สกุล คือความหวังในการเจาะตาข่ายทีมชาติมาเลเซีย ทั้งหมดนี้คือ 11 ขุนพลเลือดใหม่ที่กำลังสร้างชื่อในเวทีอาเซียน และในวันนี้เป้าหมายเดียวคือ 3 คะแนนเต็มในนัดนี้ และหลังจากพิธีการต่างๆ เสร็จสิ้น เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันก็ดังขึ้นครับ สาวไทย U19 ของเราก็ไม่รอช้า เปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมชาติมาเลเซียอย่างดุดันทันที และแล้วเพียงแค่ 2 นาทีแรกของเกมเท่านั้น แฟนบอลไทยก็ได้เฮกันสนั่นสนาม เมื่อรัฐวลินอินทรบำรุง ใช้ความเร็วทะลุแนวรับ หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะซัดด้วยขวาเต็มข้อ บอลพุ่งไปติดเซฟของผู้รักษาประตูมาเลเซีย แต่บอลไม่ไปไหนครับ มาเข้าทางนัชนกโกศลศักดิ์สกุล ที่วิ่งเติมขึ้นมาซ้ำด้วยซ้ายแบบไม่ต้องจับ บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างเด็ดขาด ไทยขึ้นนำ1-0 ตั้งแต่นาทีที่ 2 เป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยม และแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของสาวไทยแบบเต็มร้อยเลยครับ แต่มาเลเซียก็โต้คืนทันควันครับ เพียงไม่กี่นาทีหลังจากที่ไทยขึ้นนำ พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการสวนกลับ จังหวะนี้เริ่มจากการที่มาเลเซียตัดบอลได้จากแดนตัวเอง ก่อนจะเปิดบอลยาวโยนข้ามฟากมาหน้ากรอบเขตโทษไทย แต่แล้วแนวรับของทีมสาวไทย ดันเคลียร์บอลไม่ขาด บอลกลิ้งมาเข้าทางปืนของคาเซคามิลา อัสซารา แบบพอดิบพอดี เจ้าตัวไม่รอช้ากดเต็มเท้าด้วยความมั่นใจ บอลพุ่งเบียดเสาเข้าไปตุงตาข่ายแบบสุดคม มาเลเซียตามตีเสมอเป็น 1-1 ในนาทีที่ 5 เป็นจังหวะที่แนวรับไทยพลาดเล็กน้อย แต่ก็ต้องชมความเร็วในการเปลี่ยนเกมของสาวมาเลเช่นกันครับ และแล้วในนาทีที่ 14 แฟนบอลไทยก็ได้เฮกันอีกครั้งครับ จังหวะนี้เริ่มจากการเติมเกมรุก ปาริชาติทองรอง ที่ลากบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้าย ก่อนจะพาบอลไปจนถึงสุดเส้นหลัง แล้วเปิดด้วยซ้ายอย่างแม่นยำเข้ามาหน้าประตู และคนที่เติมเข้ามาแบบไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอยก็คือ กุลิศราลิมปวนิชหมายเลข 10 ของทีมชาติไทย เธอเทคตัวขึ้นโหม่งเต็มศีรษะ บอลลอยผ่านมือผู้รักษาประตูมาเลเซียเข้าประตูไปอย่างสวยงาม ไทยขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ในนาทีที่ 14 เป็นประตูที่มาจากการประสานงานอย่างยอดเยี่ยม และการเติมเกมที่มีประสิทธิภาพ ตอนนี้ทีมสาวไทยกลับมาเป็นฝ่ายครองเกมอีกครั้ง และกำลังเล่นกันได้อย่างมั่นใจสุดๆ ทีมชาติไทยหญิง U19 ของเราก็มาได้ประตูหนีห่างเป็น 3-1 ในนาทีที่ 30 จังหวะนี้เริ่มจากกัปตันทีมริญญาพัฒน์มูลดง ที่โชว์ความแข็งแกร่งและความเร็ว ลากบอลขึ้นมาทางฝั่งซ้ายด้วยตัวเอง ก่อนจะเปิดเรียดเข้าไปหน้าประตู เป็นจังหวะที่กองหลังมาเลเซียเริ่มลน และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ อาริชาแพนซี่เอฟฟันดี กองหลังทีมชาติมาเลเซีย พยายามสกัดบอลทิ้งหน้าประตู แต่ดันเท้าผิดเหลี่ยม บอลเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย ไทยหนีห่างเป็น 3-1 ในนาทีที่ 30 แม้จะเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของฝ่ายตรงข้าม แต่ก็ต้องยกเครดิตให้กับการบุกที่รวดเร็วและกดดันของสาวไทยครับ สถานการณ์ตอนนี้ทีมชาติไทยเริ่มคุมเกมไว้ได้มากขึ้น และกำลังเดินหน้าไล่ปิดบัญชีให้เร็วที่สุด เข้าสู่ครึ่งหลังสาวไทยยังคงไม่ผ่อนเกมรุก และในนาทีที่ 52 ก็มาได้ประตูที่ 4 อย่างสุดสวยครับรสิตาเถาเบาหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษทางฝั่งขวา ก่อนจะจ่ายเรียดเข้ากลางให้รัฐวลินอินทรบำรุงที่ยืนอยู่ในตำแหน่งเหมาะเจาะ เจ้าตัวใช้เท้าซ้ายพลิกบอลผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปแบบเหนือชั้น ไทยนำห่าง 4-1 ในนาทีที่ 52 ถัดมาในนาทีที่ 69 ริญญาพัฒน์มูลดง กัปตันทีมโชว์ฟอร์มเด่นอีกครั้ง ลากบอลฝ่ากองหลังเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก่อนจะไหลบอลให้กุลิสราลิมปวนิชยิงจ่อๆไม่พลาด เป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ สกอร์ขยับเป็น 5-1 ในนาทีที่ 69 จากนั้นนาทีที่ 86 ทีมไทยมาได้ลูกเตะคอร์เนอร์ทางฝั่งซ้ายรสิตาเถาเบา เปิดบอลโค้งเข้ามาในกรอบ และเป็นมานิตาน้อยเวทที่เทคตัวขึ้นโหม่งเน้นๆ บอลพุ่งเสียบตะข่ายยังเด็ดขาด ไทยนำห่างสุดๆ 6-1 ในนาทีที่ 86 และก่อนจบเกมช่วงทดเวลาบาดเจ็บ นาทีที่ 90+3 กสิรินบุญมาตุลตัวสำรองที่ลงมากดปิดท้ายด้วยลูกยิงเต็มข้อในกรอบเขตโทษ บอลพุ่งเสียบเสาแบบไม่มีใครหยุดได้ จบสกอร์ปิดกล่อง 7-1 ให้ทีมชาติไทย จบเกม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย U19 เอาชนะมาเลเซีย U19 ไปด้วยสกอร์ 7-1 เก็บชัยชนะ 2 นัดรวดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม B ต่อไป โปรแกรมนัดต่อไปของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี จะทำการแข่งขัน ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B นัดที่ 3 พบกับกัมพูชา ณ สนามดัสดุกประเทศเวียดนาม ในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 15 นาฬิกา และหลังจากการแข่งขันฟุตบอลหญิง U19 ชิงแชมป์อาเซียน 2025 นัดที่ทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไปแบบขาดลอย 7-1 เสียงสะท้อนจากฝั่งมาเลเซียก็ปะทุขึ้นในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่าเดือดสุดๆ มีทั้งเสียงประชด เสียงด่าแรง เสียงหมดศรัทธา และเสียงจากแฟนบอลตัวจริงที่ยังอยากเห็นทีมก้าวต่อไป เริ่มกันที่สายประชดแรง ไม่มีวันอื่นให้แข่งแล้วเหรอ ต้องมาเล่นวันนี้แหละ เดี๋ยวพวกจากฝั่งโน้นก็เอาไปทำมีมกันให้ว่อน บางทีถึงเวลาหาวาลิซานเปอเริมปัวแล้วมั้ง ยุคอังกฤษปกครองมาเลน่าจะมีลูกครึ่งอังกฤษบ้างแหละ ต่อด้วยสายผิดหวังแบบตัดขาด ทีมผู้หญิงมาเลเซียมีแต่เปลืองงบ ยุบไปเถอะ เอาเงินไปให้ทีมชายยังดีกว่า นี่อาจเป็นเกมสุดท้ายของนักเตะท้องถิ่นแล้ว ต่อไปมีแต่ลูกครึ่งจากสเปน อิตาลี เซเนกัลทั้งทีม และสุดท้ายคือเสียงจากแฟนบอลที่ยังมีความหวัง เรายังไม่ถึงระดับไทย เวียดนาม เมียนมา ต้องทำงานหนักขึ้นอีกเยอะ ต้องยอมรับว่าไทยแข็งแกร่ง แท็กติกเราพังเอง หวังว่าคำวิจารณ์พวกนี้จะช่วยให้ทีมพัฒนาได้ในเกมต่อๆไป และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวหลังเกมที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีถล่มเอาชนะมาเลเซียไปแบบสุดมัน 7-1 ในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2025 ชัยชนะในสนามคือผลงานที่ยอดเยี่ยมของทัพชบาแก้ว U19 แต่เสียงรอบสนามกลับเต็มไปด้วยหลากหลายอารมณ์ ทั้งคำวิจารณ์อย่างดุเดือด คำประชดแบบเจ็บลึก และเสียงแห่งความหวังจากแฟนบอลที่ยังเชื่อมั่นในอนาคตของทีมตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของความแตกต่างในระบบฟุตบอลของแต่ละประเทศ รวมถึงความฝัน ความศรัทธา และความคาดหวังที่แฟนบอลมีต่อทีมชาติของเขาอย่างแท้จริง และนี้ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่เรานำมาฝากทุกๆท่าน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสาระดีกีฬาดังด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ